และตอนนี้ได้เวลาไปติดตามภารกิจของอบจ.ในสัปดาห์หน้ากันแล้วนะคะในช่วงของอบจ. Forward ค่ะ บริหารส่วนจังหวัดพัทลุงโดยนายวิสุทธิ์ธรรมเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงจะดำเนินการจัดส่งเจ้าหน้าที่อบจ.พัทลุงพร้อมรถทันตกรรมเคลื่อนที่เข้าร่วมโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนประจำปีงบประมาณ 2563 พร้อมร่วมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว.จังหวัดพัทลุงประจำเดือนกรกฎาคมในวันพฤหัสบดีที่ 23 กรกฎาคม 2563 ค่ะเริ่มเวลา 8:30 น.ณ โรงเรียนบ้านอ่างทองหมู่ที่ 3 ตำบลอ่างทอง อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุงโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงจะนำรถทันตกรรมเคลื่อนที่ออกปฏิบัติงานในหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีร่วมกับจังหวัดพัทลุงเพื่อเป็นการให้บริการด้านทันตกรรมแก่ประชาชนในพื้นที่ศรีนครินทร์และใกล้เคียงจึงขอเชิญชวนประชาชนเข้ารับบริการตามวันเวลาดังกล่าวนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงโดยนายวิสุทธิ์ธรรมเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงได้จัดทำโครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้ป่วยติดเตียงในจังหวัดพัทลุงขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตลดภาระค่าใช้จ่ายสำหรับญาติหรือผู้ดูแลที่ใช้ในการรักษาและฟื้นฟูสภาพร่างกายผู้ป่วยติดเตียงรวมทั้งสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงและญาติหรือผู้ดูแลมีขวัญกำลังใจและมีคุณภาพชีวิตที่ดีโดยได้กำหนดประกาศรับลงทะเบียนผู้ป่วยติดเตียงในจังหวัดพัทลุงค่ะเพื่อขอรับความช่วยเหลือโดยสามารถยื่นใบลงทะเบียนพร้อมเอกสารหลักฐานได้ที่สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงที่โรงพยาบาลประจำอำเภอโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศูนย์แพทย์ชุมชนศูนย์สุขภาพชุมชนในพื้นที่ได้ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 22 กรกฎาคม 2563 ในวันเวลาราชการโดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 074-611-603 และสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.phatthalungpao.go.th และ Facebook ประชาสัมพันธ์อบจ.พัทลุงค่ะ ค่ะและในช่วงท้ายของรายการนะคะสำหรับคนที่ร่วมสนุกกดติดตามแล้วก็กดแชร์รายการก้าวไปกับอบจ.พัทลุงวันนี้ตามที่สัญญากันไว้นะคะว่ามีเสื้อจากรายการของเรามาแจก2รางวัลด้วยกันสำหรับผู้ร่วมทำตามกติกานะคะได้รายชื่อผู้โชคดีมาแล้วค่ะผู้โชคดีได้รับเสื้อ ในวันนี้นะคะใช้ชื่อ Facebook ว่าคุณพานุวัฒน์วีรพันธ์แล้วก็คุณสะกงยศเกื้อนะคะ2ท่าน ให้ยืนยันตัวตนนะคะมาทาง chat box นะคะ Facebook แล้วก็สามารถที่จะ มารับเสื้อนะคะได้ที่ห้องประชาสัมพันธ์ อบจ.พัทลุงนะคะถ้ายังไงยืนยันตัวตนมาก่อนนะคะที่แฟนเพจอบจ.ก้าวไปกับอบจ.พัทลุงนะคะและทั้งหมดนี้คือรายการก้าวไปกับอบจ.พัทลุงประจำสัปดาห์นี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ใหม่ในวันอาทิตย์เวลา 11 น.ถึง 12 น.และอย่าลืมกดติดตามกดแชร์รายการของเรานะคะเพื่อแบ่งปันข่าวสารให้กับเพื่อนๆของคุณได้ติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามทุกการแชร์ทุกความคิดเห็นนะคะดิฉันเทวีพรหมจันทร์รับหน้าที่ดำเนินรายการพร้อมกับทีมงานรายการต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ